รวมกางเกงขาสั้น รวมผู้ชายรวมผู้หญิง รวมกางเกงขาสั้นรวมผู้ชายรวมผู้หญิงนะคะรหัส FJ264 นะ FJ264 นะคะ รวมกางเกงขาสั้นรวมผู้ชายรวมผู้หญิงค่ะพี่
กระสอบต่อไปเลยนะคะลูกค้าค่ะ
รหัส FJ264 นะคะจะเป็นโปรตัวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ
เอายัง
ยัง
ยังฮะ รอสักครู่นะคะ
แป๊บหนึ่งสิใจเย็นหูวัยรุ่นใจร้อนว่ะ FJ264 ค่ะ FJ264 กางเกงขาสั้นค่ะ อุ้ยตัวนี้เดี๋ยว FJ264 จัดโปรค่อนข้างหนักอ่ะ
อันนี้คือ
264นะคะ 5,900 เหลือ 2,999 บาทค่ะ
โอ้ ย ถูกมาก
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานในกระสอบกันนะคะตัวนี้เป็นกางเกงขาสั้นค่ะ โปรเหลือ 2,999 บาทค่ะพี่ขา2999 บาทนะคะ100 กิโลจ้ะ100 กิโลจ้ะพี่100 กิโลค่ะ100 กิโลค่ะพี่หาอ่ะตัดได้เลยจ้ะ
จัดได้รีบจัดเลยนะคะลูกค้า
100 กิโลจ้ะพี่จ๋า100 กิโลค่ะ100 กิโลนะคะ รหัส FJ264 ค่ะพี่หา FJ264 นะคะ100 กิโลค่ะ
ใครที่ถามเข้ามานะคะเรามาเปิดให้ชมแล้วนะ
โปรเหลือ 2,999 บาทค่ะลูกค้าค่ะ
แน่นมาก
สุดๆค่ะ จำนวนเดี๋ยวนะ จำนวนของรหัส264นะ รอบที่แล้วอุ้ยเราเปิดหลายครั้งละตัวนี้ โอ้ย400กว่าตัวนะโอ้โห400บวกเลยพี่กระสอบที่เปิดได้425 428นะคะ
เฉลี่ยตัวละไม่กี่บาทเลย
410ใช่2999นะคะพี่หาหนูตีเฉลี่ยแค่400พออะตัวละ7บาทปะเฉลี่ยตัวละ7 บาทค่ะ
นี่นะคะ 264
264ค่ะ264ค่ะพี่หา264นะ อ่ะใครรับได้แจ้ง ใครรับได้แจ้ง264ไม่แน่ใจมีกี่กระสอบนะปูจำไม่ได้ละเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอันนี้อะไรอ่ะ
กางเกง
ไม่เถียงวะ ไม่เถียงเถียงไม่ลง ก็มันคือกางเกงอะเนาะพี่เนาะตัวนี้จะเป็นงานรวมผู้ชายรวมผู้หญิงนะพี่นะโอ้ยสวยนี่งานเดิมนะลูกค้า งานเดิมนะ งานเดิมเลยไม่ใช่งานแก้ไม่ใช่งานแบบ
รวมขาสั้นนะ
ใช่รวมขาสั้นรวมผู้ชายรวมผู้หญิงค่ะรวมกัน
ได้หมดอ่ะไปแมทไปทำเอาเนี่ย
รวม เนี่ยรวมยีนรวมคอตตอนเลยพี่รวมเอวสูงอ่ะสวยอ่ะ
ใช่
เอวสูงอ่ะสวยมากเลยอ่ะพี่เห็นชัดไหมเนี่ยเป็นงานยีนเดิมๆอ่ะพี่เอาไปแยกเลยตัว7 บาทเอง
เนี่ยไปแยกขายเอา
ใช่ตัว7 บาทเองอ่ะ
ขายแบบกองลูกค้าเลือกก็ได้เอานะ
ใช่ใช่ตัว7 บาทเอง
ใช่
เอาแบบว่าคัดแบบอ่ะ35 3ตัวร้อย39 3ตัวร้อยก่อน แล้วก็ค่อยอ่ะ H&M อ่ะแบรนด์ก็อาจจะแยกสักนิดนึงเนาะ
เอา
อ่ะ
ไนกี้นะ
กางเกงสเวตเตอร์ H&M อะไรเงี้ยพี่อ่ะแยกสักนิดนึงเนาะอาจจะ59 2ตัวร้อยอะไรเงี้ย
อย่าขายราคาเดียวกันนะตัวนี้ไนกี้นะ
อ๋อใช่เราต้องคัดหัวก่อนพี่
ตัวนี้ไนกี้นะจ๊ะ
เราต้องคัดหัวก่อน เนี่ยเราต้องคัดหัวก่อนเนี่ยพวกงานคาโก้อย่างเงี้ยพี่อ่ะคัดหัวนะคะ
เนี่ ย
เสร็จแล้วทีนี้พอแบบ กลางๆอย่างเงี้ยอ่ะพี่ก็อาจจะ20 บาทก็ยังได้ไหมแก๊ปไหม
ใช่
อ๋อ
แบรนด์เยอะแบรนด์เยอะ
ตอนนี้ดูดิ ขาสั้นงานเดิมอ่ะเอวสูงสวยมากเลยอ่ะ พี่สวยมากอาคารับได้แจ้งนะคะลูกค้าค่ะเฉลี่ยตัวละ7 บาทในกระสอบค่ะ
ได้หลากหลายนะลูกค้า
ใช่เนี่ยพี่โอ้ยยีนก็คัดไปพี่จ๋ารวมชายรวมหญิงนะในกระสอบรวมชายรวมหญิงนะ เนี่ยรวมชายรวมหญิงนะคะรวมชายรวมหญิง กระสอบที่เปิดขออนุญาตสุ่มแพ็คส่งนะคะลูกค้า กระสอบที่เปิดขออนุญาตสุ่มแพ็คส่งนะคะ โอ้ยน่ารัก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  ใครที่พิมพ์รับทันนะคะลูกค้าก็ แจ้งได้
เป็นกางเกงกระโปรง
ส่วนลูกค้าที่แบบพิมพ์ไม่ทัน
เริ่มที่จริงดูดิ
พิมพ์ย้อนหลังนะคะขออนุญาตสุ่มแพ็คส่งให้นะคะ
นี่
โอ้พี่ สวยมากเลยนะราคานี้ก็ถือว่าคุ้มนะเนี่ยตัวละ7 บาทนะ เวลาเปิดได้อะค่ะลูกค้า
คุ้มมาก
M ค่ะเวลาเปิดได้นะคะพี่หาพี่ต้องคัดหัวก่อนคัดน้ำหนึ่งคัดน้ำสองเนาะ
นี่มือหนึ่งนะงานรีสต็อก
หัวกลางหางอะไรเงี้ยคือ พี่ต้องแบบคัดก่อนนะคะลูกค้าขาพี่ต้องคัดก่อน แล้วแบบเนี่ยกางเกงสเวตเตอร์อะไรเงี้ยพี่จ๋าคือตัวนี้เป็นงานรวมชายรวมหญิงนะคะรวมชายรวมหญิงนะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมเอวสูงนะจ๊ะเอวสูงนะค่ะกันไป
ค่ะไป
เนี่ยงานยีนก็มาอีกแล้วนะ
เกงแบบ กีฬาด้วยอ่ะอาดิดาสนะตัวเนี้ย
งานกีฬาก็มาค่ะลูกค้า
อาดิดาส
ตัวนี้อะไรอ่ะ GU ค่ะพี่ GU น่ะกางเกงแบบแนวกีฬาพี่ มิกกี้เมาส์สเวตเตอร์ได้หลากหลายมาก
ได้หลากหลาย ไปคัดแยกเอาเลย
เนี่ยเป็นงานเอวสูงของผู้หญิงนะคะ เอวสูงของผู้หญิงแบบเหมือนแนวผ้าชิโน่อะที่เป็นเอวสูงสูงอะเนี่ยเอวสูงสูงเนี้ยเอวสูงสูงเนี้ยอะ
ตัวนี้ Uniqlo นะคะ Uniqlo เนี่ย้
โอ ย เอาพี่จ๋าไนกี้จ้าไนกี้เอาไปแยกเอาเนาะไปแยกเอาเนาะ
แบรนด์เยอะแบรนด์เยอะ
ไปจัดเอาเนาะ ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไรกางเกงสเวตเตอร์พี่
เป็นกีฬานะคะ
ใช่ใช่เนี่ยเอวสูงสูงอ่ะ
หลากหลายดีอ่ะ
ใช่ใช่ออกหลากหลายตัวนี้จะเป็นงานรวมเลยพี่จ๋าเป็นงานรวมเลยนะคะเป็นงานรวม นี่งานป้าย Top 10 ค่ะสเวตเตอร์ขาสั้นค่ะงานป้าย Top 10 นะคะ ใครที่แบบอ่ะซื้อได้ก็จัดค่ะพี่จัดไป
ได้หลากหลายฮะ
อันนี้น่าจะติดมานะเสื้อพี่อยากจะดูด้านล่างหน่อยนี่ Adidas นะ นี่ขอดูด้านล่างหน่อยนะคะ
นี่เหมือนกางเกงแบบมวยเหรอ สวยอ่ะ
นี่คาโก้ค่ะ ใครชอบนะคะใครชอบสอบถามได้เลยพี่สาวรหัสนี้ อยากจะให้รีดกระสอบละ600 บาทพี่ค่าบริการในการรีดนะกระสอบละ600จ้ะ พี่ดูก่อนนะดูก่อน โปรโมชั่นตัวนี้โอ้นี่งานยีนค่ะพี่ก็ไปแยกเอานะ
ขาสั้นผู้หญิง
จะเป็นงานรวมชายรวมหญิงนะคะงานรวมชายรวมหญิง
นี่สามส่วนนะ
เนี่ยเห็นไหมด้านล่างๆนะคะนี่พยายามที่จะให้พี่ดูแบบว่า เยอะๆนะคะในกระสอบทุกส่วนนะคะ
กางเกงกีฬา
นี่ดูดิ เอาดอค่ะตัวนี้งานเอาดอป้ายเอาดอค่ะ
สามส่วนนะ
ถ้าแบบนี้นี่ เหมือนกับ งานของ Uniqlo อะ
เนี่ย
เนาะ
สวยอ่ะ
นี่เอวสูงนะ นี่ดูดิ แนวแบบลำลองใส่ทั่วไปก็มีนะคะ
เป็นยีนก็มีนะคะเนี่ย ลมพัด
ลมพัด อยู่หน้าร้านพี่ลมแรงนิดนึง นิดนึง
คาโก้นะคะคาโก้ผู้ชายเนี่ยเท่มาก ไปคัดแยกเอาลูกค้า
สี่ส่วนยีนงานเดิมพี่ นี่นะคะ นี่ดูดิ
จำนวนเยอะจริง
400 400 กว่า
เนี่ย
400 กว่า
กางเกงแบบกางเกงกีฬา อาดิดาสด้วยนะเนี่ย อาดิดาสด้วยนะ
400 กว่าพี่
ได้หลากหลายเลย
เอ้านี่มีแบบแนวสี่ส่วนแบบเป็นเอี๊ยมด้วย เอวสูงพี่เอวสูงเอวสูง นี่นะคะเอ็ดวินค่ะเอ็ดวินงานเดิมค่ะยีนสี่ส่วนค่ะ นี่ ดูไปนะคะพี่หาดูไปเรื่อยตัวละ7 บาทพี่เฉลี่ย 7 บาทนะอันนี้ปูตีแค่400นะแต่ถ้าแบบ
ถูกมากนะ
เอาตามแบบจำนวนที่เราเคยเปิดกระสอบจริงๆอ่ะรหัสนี้ก็จะได้ประมาณ420นะคะ420ถ้าคิดแล้วเนี่ยมันก็จะตกประมาณ
ไปคัดแยกเอา
ตัวละ เท่าไหร่6 บาทประมาณนี้พี่6 บาทไม่ถึง7 บาทอ่ะนี่งานยีนนะ
ยินนะ
พวกงานกางเกงสเวตเตอร์นี่ก็มี โอเคนะคะ นี่นะคะลูกค้า นี่ดูดิ เอ็ดฟิน นะ
เชือกอยู่ครบนะ
งานยีน ใช่นี่แชมเปี้ยนค่ะกางเกงสเวตเตอร์พี่ รอบที่แล้วเราก็มีเปิดกันไปครั้งหนึ่งแล้วด้วยรหัสเนี่ย เปิดแทบทุกตู้เลยรหัสเนี้ยเวลาที่เข้ามา เปิดกันแทบทุกตู้เลย อุ้ย ใส่เที่ยวชายหาดไหม
ใช่ ไปทำราคาได้
ลมพัดอะ <laughs> ลมพัด
หาวันนี้ลมหน้าร้านก็ว่าไม่
ลมหน้าร้านก็เหมือนจะไปเที่ยวทะเลอยู่แล้วตอนเนี้ย เนี่ย ฉันพร้อมจะเปย์ค่ะ อุ้ยตั้งเยอะอ่ะด้านล่างอ่ะ เยอะมากเลยอ่ะดูดิ
New Balance
อ๋อนี่ New Balance จ้ะพี่ เอวสูงนะ เอวสูง
ไม่ถูกเลย
เอวสูงแบบแนววินเทจขาบานขาใหญ่อะไรสักอย่าง
แชมเปี้ยนนะคะ
งานน่ารักนะ ดูดิ เยอะอ่ะ
โคตรเท่เลย
ในตัวนี้ H&M นะคะ H&M งานเดิมค่ะพี่ H&M งานเดิมค่ะ พี่เอาไป คัดแยกหัวได้นะ แบบคัดน้ำหนึ่งคัดน้ำสองอะไรเงี้ย
ตัวนี้ H&M นะคะ
ไหนดูดิ เอาไปคัดได้เลยพี่ คือรีวิวเต็มอ่ะ แบบ ที่เราเปิดอ่ะ เรามีเปิดกันไปแล้วค่ะพี่นะคะอันนี้ก็ มาให้พี่ๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าอ่ะตัวนี้นะ
ลมพัด
รหัสนี้นะคะ งานแบบนี้ประมาณนี้นะคะค่ะ
อ๋อ
อะไร
Dickies นะคะ Dickies Dickies ก็มานะคะของผู้ชายนะ
นะ ด้านล่างมีอีกเยอะค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้ Uniqlo ค่ะ นี่ Uniqlo นะคะ ก็จะเป็นงานเดิมๆเลยพี่
นี่โปโล
โปโลค่ะ Ralph and Lauren นะคะ อีกเพียบจ้ะพี่จ๋านี่เลย นี่เดี๋ยว อีกเพียบเลยนะคะ
จำนวนเยอะมาก
ใช่จำนวนเยอะ ขาสั้นลูกฟูกค่ะ
ได้หลากหลายนะคะลูกค้าไปคัดแยกเอา
ใช่ลูกค้าไปคัดแยกเอาได้เลย เนี่ยดูดิ เนี่ย
พี่ Converse
นี่
เยอะมาก ค่ะ
Converse All Star ค่ะพี่ Converse All Star นะคะ โอเคอ่ะพี่ออยต่อ
ดูกันต่อเลยนะคะลูกค้าค่ะ
โอเคอยู่นะ
ใช่
ก็เหมือนกัน
งานสวย เนี่ยมันจะ
ลมพัดมากลูกค้าขออภัยด้วย
ค้ากัน
ลมแรง
ใช่ พี่ไปคัดแยกเอาได้เลยเนี่ย
เบาก็ไม่ได้
ฮะ
เบาก็ไม่ได้ โอ้ เยอะมากลูกค้า
ใช่ค่ะ โปรตัวสุดท้ายนะคะ โปรตัวสุดท้าย กระสอบสุดท้าย ใครรับกระสอบนี้รหัสไหน ที่จัดโปรอยู่พี่แจ้งมาได้เลยนะคะ วันนี้จัดวันสุดท้ายด้วยใช่ไหม ใช่ โปรตัวนี้ตัวสุดท้ายวันสุดท้ายนะ
เชี่ยดูดิลูกค้าไปแยกแยะแยกเอา
โห นี่ ด้านหลัง
ไปแยกเอาเลย ได้หลากหลายนะแบรนด์ออกเยอะนะนี่ ของผู้ชาย
งาน3ส่วน4ส่วนก็มีนะเนี่ย
นี่ ได้หลายหลายมีทั้งกางเกงเที่ยวกางเกงกีฬามีครบหมดนะ
ใช่ค่ะ
ใส่อยู่บ้านใส่นอนได้
กางเกงผ้ากางเกงยีน พวกแนวสเวตเตอร์ก็มี
นี่นะลูกค้าจำนวนเยอะมากค่ะ
เยอะ
จำนวนเยอะมาก
Wrangler ค่ะ นี่ Wrangler
นี่นะคะ
เนี่ยพี่ได้พี่คัดหัวได้เลย
จะสูงเลยกล้องแล้วจะสูงเลยกล้องแล้ว
อันนี้สไตล์ฮิปฮอป
เนี่ย ลมก็พัด ป้ายผู้หญิง
จำนวนเยอะ
ใช่อยู่ที่การคัดแยกเลยลูกค้ามาจัดโปรให้แล้วใครที่ถามหาขาสั้นนะคะลูกค้าขา
เยอะมาก ใช่ค่ะโอเคเกินกล้องแล้ว
จัดได้รีบจัดเลยจ้ะ จัดได้รีบจัดเลยจำนวนเยอะมากจ้ะ
ไม่มีละด้านละ
ใครสนใจรายการนี้แคปรูปทักแชทเลยนะลูกค้า
ใช่ ใช่ค่ะจัดโปรวันนี้วันสุดท้ายนะคะวันนี้วันสุดท้าย
ป้ายอยู่นี่ค่ะ นี่รหัสนี้นะคะลูกค้าค่ะ แคปรูปทักแชทได้เลยใครสนใจ
FJ 264พี่จ๋า 5,900 เหลือ 2,999 บาทสุดยอด ไปรีบปิดให้ไวเถอะอย่าจัดนาน <laughs> โอเคพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะพี่นะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่กับโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆรอบถัดไปวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
โอเค